เมื่อระบบปกครองของเราเนี่ย เรารวมศูนย์อำนาจอยู่ที่วัง การรัฐประหาร และการก่อจลาจล ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่ปี 49 จนถึงปี 57 และส่งผลกระเทือน มาถึงปัจจุบันนี้ เป็นผลมาจาก เรื่องคล้ายๆกับพระกาโตะโหนวังคล้ายๆกับนายเจียวกกโหนวังนั่นเองครับ แต่เป็นการโหนระดับสูงนะครับนี้ ก็คือ โหนโดย นักการเมือง ที่หลอกลวงประชาชนเหมือนกับนายกาโตะ ไอ้เจ้าสุเทพนี่ก็คนใต้เหมือนกันคนสุราษฎร์ไอ้นั่นคนนคร แต่ผมที่พูดนี่ไม่ได้ว่ากล่าวคนนครหรือคนสุราษฎร์แต่มันพฤติกรรมผมยิ่งว่าเอ๊ะใต้คนใต้เหมือนกันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า เจ้าสุเทพนี่เป็นพี่ชายของนายกาโตะหรือเปล่าพฤติกรรมเหมือนกันเลยครับ เสนอการ ปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้ง แสดงตัวเป็นผู้ จงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์รวบรวมผู้คนมาล้มรัฐบาล โดยเปิดทางมีสัญญาลับๆกับ กองทัพที่ต้องการจะล้มประชาธิปไตย เป็นการเมืองช่วงปลายรัชกาลที่ 9 สู่รัชกาลที่ 10 ซึ่งผมพูดเสมอว่าระบบมันเปิดทางให้เกิดเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าการเมืองปลายรัชกาล แล้วก็ส่งผลมาถึงวันนี้ แล้วยังไม่รู้จะไปออกทางไหนเลยนะครับ วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ จำเป็นที่จะต้องรีวิวเรื่อง เพื่อให้เห็นว่ากระบวนทัศน์ของสังคม ที่เรากำลังวาง ยุทธศาสตร์ของการปกครองรัฐ ด้วยรูปการที่เราเอาอำนาจสูงสุดไปอยู่ที่กษัตริย์แล้วห้ามวิจารณ์ทุกอย่างห้ามปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญก็ยืนยันว่าการพูดถึง การมาตรา 112 เป็นการล้มสถาบันกษัตริย์ มันไปกันใหญ่แล้วมันไปลงลึกถึงรากฐานรากหมดเลยครับ อย่างกรณีเรื่องพระกาโตะเจ้าเจียวกกเรื่อง ไอ้เจ้ามินเนี่ยนไอ้เจ้าปาวานนะทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะมากกว่านี้นะครับ วันนี้ ยังมี ส่งผลร้าย ยังส่งผลร้ายไม่พอกับบ้านเมือง คนอย่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ร่วมกัน ก่อจลาจล เปิดทางให้มีการรัฐประหารกับนายสุเทพ ยังออกมาส่งสัญญาณว่าจะมีการรัฐประหารอีกเพื่อไม่ให้กระบวนการประชาธิปไตยเติบโตขึ้น ทันทีที่เห็นว่า นายอภิสิทธิ์ตรวจสอบว่ากระแสของพรรคเพื่อไทย กระแสของฝ่ายประชาธิปไตยกระแสของพรรคก้าวไกลสูงขึ้น และแนวโน้มถ้ามีการยุบสภาเลือกตั้ง สองพรรคนี้จะเป็นแกนนำสำคัญในการรวบรวมเสียงของประชาชน มาในรูปของผู้แทนราษฎร คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลและพรรคฝ่ายค้านต่างๆพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนรัฐบาลแน่นอน นายอภิสิทธิ์มองเห็นการเมืองตรงนี้ ก็เลยออกมาเปิดประเด็นบอกว่าถ้าเลือกตั้ง แล้วเกิดอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายก ก็จะเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกเป็นยังไงครับ อีตรงนี้แหละครับ ก็เลยเกิดเสียงตอบโต้กันครึ้มหมดเพราะคนเขาอ่านเกมไต่คุณอภิสิทธิ์ออกดิ แล้วภาพที่ผมมาให้ท่านเห็นเนี่ยผมอยากให้ท่านเห็นโชว์ภาพเต็มๆครับ นายอภิสิทธิ์ ไม่มีทางปฏิเสธเป็นอื่นได้ครับ จากภาพนี้ มันฟ้อง คุณอภิสิทธิ์เป็นนักการเมืองจบนอก รุ่นพี่นายปรินนะที่กำลังจะเจริญรอยตามนายอภิสิทธิ์เนี่ยจบจากอังกฤษเนี่ย ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวไปห้อยนกหวีดเป่านกหวีดนายชวนด้วยนายอภิสิทธิ์ด้วยร่วมกันก่อจลาจลปิดกรุงเทพนั้น คือการ ปูทางให้แก่การรัฐประหาร คุณอภิสิทธิ์ไม่รู้เหรอ คุณชวนไม่รู้เหรอเป็นไปได้ยังไง เขาถึงเรียกว่าทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดมันรู้กันหมด แล้วหลังจากยึดอำนาจเสร็จ แล้วมาเลือกตั้งใหม่ก็ตั้งรัฐบาลด้วยกันก็อยู่ด้วยกัน มันเห็นชัดเจนว่าคนพวกนี้สามานที่สุด ช่อฉนอำนาจประชาชนที่สุด ดังนั้นวันนี้ประชาชนก็ตาสว่างหมดแล้วนี่ครับมีรายการอย่างสุนัยมีรายการอย่างไฟเย็นมีรายการอย่าง ดร.เพ็ญดินเขาก็อธิบายเรื่องราวเปิดโปงข้อมูลที่ถูกปกปิดในกะลาก็ถูกเปิดโปงด้วย คลิป YouTube คลิปวิดีโอต่างๆ ที่เราเปิดเผยทำกันอย่างนี้ คนก็เห็นสิครับพอคนเห็นกระแสก็เปลี่ยนสิครับ แล้วความยากจนความทุกข์ยากที่มาเป็นผลมาจาก ไอ้รัฐบาลที่ทำรัฐประหารและร่วมกันช่อฉนอำนาจ ที่พรรคประชาธิปัตย์อุ้มนายประยุทธ์พายเรือให้โจรนั่งด้วยนี่มันก็เห็นชัดกันหมดนี่ ก็เลยจะออกมาขวางกระแสแล้วสิคราวนี้ บอกว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยได้อุ๊งอิ๊งทักษิณกลับมาใหม่นี่ จะเกิดรัฐประหารอีกนะ ประเด็นตรงนี้แหละครับก็เลยเกิดการตอบโต้กัน คุณจตุรนต์ฉายแสง ก็เป็นคนหนึ่งที่ออกตอบโต้อย่างแหลมคม คุณอภิสิทธิ์เห็นว่าในบางเงื่อนไขการรัฐประหารเป็นเรื่องจำเป็น หรือกระทั่งเป็นเรื่องถูกต้อง แต่ผมเห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายอย่างไรการรัฐประหารจะนำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่าเสมอ บนหลักการประชาธิปไตยไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะทำให้การรัฐประหารกลายเป็นสิ่งที่ชอบธรรม คุณอภิสิทธิ์ก็รู้ว่าการรัฐประหารนี่เป็นสิ่งที่เลว แต่ตัวกินด้วยครับ เขาเรียกว่ามันก็เหมือนกับไอ้กาโตะนี่แหละครับ รู้ว่าเรื่องนี้ผิด ศีลธรรมอย่างยิ่งตัวบวชเป็นพระแล้วยังไปเสพเมถุนกับผู้หญิง แต่กูก็จะเอา อภิสิทธิ์ก็เหมือนกัน รู้ว่าการรัฐประหารเกิดขึ้นแน่ที่ออกมาเนี่ยแต่กูก็จะเอา เพราะยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ต้องทำอย่างนี้ไม่อย่างนั้นไม่ชนะเลือกตั้ง แพ้พรรคเพื่อไทยเพื่อแพ้พรรคไทยรักไทยมองเห็นปัญหา วันนี้นายอภิสิทธิ์พอเจอ คุณจตุรนต์จวกเข้าไปอย่างนี้ก็ออกมาบอกผมไม่ได้สนับสนุนการรัฐประหารนะผมเองซะอีกยังเตือนอย่างนั้นเตือนอย่างนี้ ไอ้นี่เขาเรียกว่าแถ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตอแหล เพราะมันมีพฤติกรรมที่เห็นชัดแล้วว่า ออกมาก่อจราจรร่วมกันในสุเทพห้อยนกหวีดเป่านกหวีดร่วมกันในชวนด้วยสมคบกันทั้งพรรคเนี่ย ไอ้นั่นแหละคือสนับสนุนการรัฐประหารแหละครับ ที่เขาเรียกว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงเนี่ยประเภทเดียวกัน พวกฤาษีกินเหี้ยนี่แหละพวกเดียวกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ย <coughs> ผมหยิบเรื่องนี้มาอธิบายอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็น ว่า กระบวนการ ลวงโลกกระบวนการหลอกลวง โดยอาศัยสถาบันกษัตริย์แน่นอนครับการรัฐประหารนั้นก็ต้องเชื่อมโยงกับกษัตริย์แน่นอน ถ้ากษัตริย์ไม่อนุมัติทำไม่ได้นี่เท่ากับกำลังจะเปิดทางให้กระทำการเช่นนั้นอีก ถ้าเลือกตั้งแล้วฉันแพ้ ถ้าเลือกตั้งแล้วเปลี่ยนรัฐบาลได้จริง ดังนั้นสิ่งที่ วันนี้นาย อภิสิทธิ์ทำนั้น มันกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องแท้ๆ วันนี้มีคนที่วิจารณ์ที่เป็นวิชาการดีเหมือนกันครับ ที่เขาพูดให้เห็นว่า แม้จะเป็นยังไงก็ตามทีคุณนำเสนอเรื่องรัฐประหารไม่ได้ ดังนั้นการ ที่อภิสิทธิ์พูดเช่นนี้เท่ากับสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐประหารนั่นเอง และตัวเองในใจก็ใช่ครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาศัยการรัฐประหารมาเป็นเครื่องมือในทางการเมือง โดยบล็อกเป็นระยะระยะ พรรคประชาธิปัตย์ถึงเป็นพรรคที่ไม่ถูกยุบไง เห็นไหมครับ เขารักษาชีวิต สิ่งเหล่านี้มาตลอดตั้งแต่สมัยนายควงอภัยวงศ์ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์แล้วร่วมกันรัฐประหารกับจอมพลป.แต่ณวันนั้นคนอาจจะมองไม่เห็นแต่วันนี้คนเห็นหมดแล้ว แล้ววันนี้บาปกรรมก็มาลงบาปกรรมทางการเมืองก็ทำให้พรรคแตกเละไปหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะศรัทธาของประชาชนหมดแล้ว การอาศัยศรัทธาจากกษัตริย์ แล้วมาสร้างศรัทธาให้ตัวเองแล้วก็ทำระยำตำบอลอย่างนี้เนี่ย มันก็ทำให้ ผู้ที่เป็นผู้วินิจฉัยโดยตรง คุณจะอธิบายยังไงก็แล้วแต่ แต่คนที่วินิจฉัยโดยตรงว่าคุณผิดคือประชาชนดังนั้นเสียงที่นายพรรคประชาธิปัตย์ได้คราวที่แล้วมันถึงหายไปหมดไง แล้วคราวนี้ก็เละไปอีกเพราะแตกก็ไม่รู้อีกกี่รอบนายกรก็ออกสส กรรมการพรรคเก่าๆอย่างนายนิพิษก็ออกวิทยาแก้วพระนายก็ออกแตกกันหมดแล้ว แต่ว่า พวกนี้มันจะไปรวมร่างวิญญาณกันในรูปการของอำนาจรัฐ อย่างที่เป็นอยู่ในรัฐบาลของประยุทธ์ ที่แตกเป็นพรรคไอ้เจ้าสุเทพพรรคนั้นพรรคนี้แต่มันยังไปรวมร่างกันอยู่ อาจารย์จุฬาโต้อภิสิทธิ์ วันนี้เราต้องทำให้ชัดเจนนะครับว่าการรัฐประหารนั้นไม่ถูกต้องและใครที่พูดเช่นนี้ไม่ว่าจะละเลียดละเลียดละเลียดเคียงใกล้ๆเคียงเคียงทางอ้อมทางตรงไอ้นี่ละเถยจิตเป็นโจรเหมือนกันแต่เป็นเถยจิตเป็นโจรทางการเมืองต่างจากกาโตะคือระดับสูงกว่า นะครับ อาจารย์จุฬาโต้อภิสิทธิ์ปมเงื่อนไขรัฐประหารชี้ไม่ใช่ข้ออ้างทำผิดกฎหมาย นี่ลงข่าวชัดครับ ใน ข่าวสด ดังนั้นอาจกล่าวแบบสรุปสั้นๆได้ว่าในรัฐเสรีประชาธิปไตยนั้น ไม่มีข้ออ้างหรือเงื่อนไขใดๆสำหรับการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่าง การทำรัฐประหารครับ เพราะหากเราอนุญาตเช่นนั้นย่อมเป็นการอนุญาตให้เข้าทำลายหลักนิติธรรมที่ถือหลักการปกครองด้วยตัวบทกฎหมายให้สูญสิ้นไปเสียเอง อันเป็นการบ่อนทำลายระบบประชาธิปไตยให้ต้องสูญสลายลงไปพร้อมกันด้วย อันหนึ่ง เรื่องระบบการตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อการรับผิดชอบทางด้านการเมืองและกฎหมายในประเทศไทยณปัจจุบันที่คุณอภิสิทธิ์กล่าวถึงนั้นก็มีปัญหามาก มีปัญหาอย่างมากทั้งนี้มีสาเหตุหลักมาจากระบบรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ที่มีการร่างหรือออกแบบมาอย่างไม่ถูกต้องตามหลักการที่ควรจะเป็น อาจารย์จุฬาท่านนี้ นะครับ ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พรสัน เลี้ยงบุญเลิศชัยครับ ก็ขอบคุณนะที่อาจารย์ได้ มาให้ความ สว่างแก่ สังคมด้วย นะครับ เรื่องราวพฤติกรรมของนายอภิสิทธิ์นี้ยังไม่ได้จบ แค่อาจารย์จากจุฬาเข้ามาเปิดโปงเท่านั้น แต่มีอีกคนหนึ่งแหมอันนี้เปิดแล้วเจ็บดีเหลือเกินครับ และผมมองว่าสิ่งที่ท่านเสนอนี่ ให้ความรู้สึก ทำให้เรามองเห็น นายอภิสิทธิ์ ชัดเจนดีมากครับ ท่านใช้คำว่า คุณอภิสิทธิ์ ต้องสอบกลางภาคก่อน ณัฐวุฒิใสเกลือ <laughs> คุณณัฐวุฒิใสเกลือครับ ได้เสนอความเห็นเข้ามา ผมว่า อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้อง นำมา เสนอต่อท่านให้ครบถ้วนเพื่อให้เห็นภาพของ คุณอภิสิทธิ์ชัดเจนมาก ท่านพูดแล้วก็เลยผมเอามาอ่านมาจาก ข่าวของมติชนนะครับเมื่อวันที่3พฤษภาคม ณัฐวุฒิปล่อย ข้อสอบ6ข้อวิชาการเมืองให้อภิสิทธิ์ตอบคำถาม ทำนองว่านี่คุณยังไม่เปลี่ยนอีกนะอภิสิทธิ์เนี่ย สอบตกหรือสอบได้ อย่างว่าอยู่ในเมืองไทยก็ต้อง พูดต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะหมิ่นเหม่ไปถึงเรื่อง สถาบันก็ยาก คุณณัฐวุฒิใสเกลือนะครับ อดีตเลขานปช. ได้ เขียนข้อความถามข้อความ ที่คุณอภิสิทธิ์ ออกมาพูดนี้ว่า ตั้งข้อสอบวิชาการเมือง ให้นายอภิสิทธิ์ช่วยตอบหน่อย โดยใช้คำว่าเป็นข้อสอบกลางภาค <laughs> มีอยู่6ข้อครับ ข้อสอบกลางภาควิชาการเมืองการปกครองสำหรับนายอภิสิทธิ์ ก็นายอภิสิทธิ์มึงเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนา จากอังกฤษมึงน่าจะรู้เรื่องนี้นะ คุณณัฐวุฒิก็เลยสอบ ให้ทำข้อสอบดูที่จะสอบตกไหมเดี๋ยวท่านช่วยลงคะแนนกันก็แล้วกัน 1. ประเทศประชาธิปไตยใดในโลกยอมรับหลักการว่าถ้ารัฐบาลทำไม่ดีแล้วต้องถูกรัฐประหารจงยกตัวอย่างและอธิบาย แม่มันแทงใจดีจริงๆนะครับ โดยเฉพาะคุณไอ้เจ้าพิสิทธิ์มาเรียนมาจากอังกฤษนี่มีไหมประเทศไหนในโลก ถ้ารัฐบาลทำแล้ว ไม่ดีเนี่ย ต้องให้รัฐประหารเนี่ยมีไหม 2. ในประเทศไทย <coughs> รัฐบาลเลือกตั้ง ที่ถูกชุมนุมต่อต้านแล้ว ยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชน กับฝ่ายค้านที่จัดม็อบบอยคอตเลือกตั้งขัดขวางการรับสมัครและลงคะแนนฝ่ายใดคือเงื่อนไขของการรัฐประหารและฝ่ายใดสนับสนุนการสืบทอดอำนาจพายเรือให้โจรให้เผด็จการนั่ง ก็ไม่ใช่นายอภิสิทธิ์หรอกหรือประชาธิปัตย์ <coughs> นายสุเทพ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาให้เลือกตั้งใหม่คืนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชนตัดสินใจนายอภิสิทธิ์ก็ไม่ยอมให้ประชาชนตัดสินใจ ก่อจลาจลปิดกั้น ไม่ให้ขัดขวางการเลือกตั้งนี่คือข้อ2ผมช่วยตอบให้เลยกันแล้วกันเพราะว่า คุณณัฐวุฒิคงพูดได้เต็มๆไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะครับ ข้อ3ประวัติศาสตร์การเมืองไทยเคยมีหัวหน้าพรรคการเมืองคนใดบอยคอตเลือกตั้ง2ครั้ง ทำทางให้รัฐประหาร2หน ปราบปรามประชาชนตายเป็นร้อยจนกลายเป็นพรรคครึ่งร้อยส่องกระจกแล้วอธิบาย ส่องกระจกคือให้อภิสิทธิ์ดูหน้ามึงตัวเองดิ อภิสิทธิ์บอยคอตเลือกตั้งมา2ครั้งปูทางให้การรัฐประหาร2ครั้งตั้งแต่ปี49รัฐประหารทักษิณแล้วก็ปี57เห็นไหมครับ แม่มันทุ่งบก คุณณัฐวุฒินี่แกแหลมคมดีจริงๆไม่อ่านไม่ได้เลยครับตรงนี้ ข้อ4ข้อกล่าวหารัฐบาลอื่นว่าเอื้อประโยชน์ให้คนในครอบครัวและพวกพ้อง ทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมตลอดจนกลไกการตรวจสอบทั้งหลาย รวมถึงองค์กรอิสระ มีในรัฐบาลปัจจุบันหรือไม่ เป็นไงครับ ชัดเจน รัฐบาลประยุทธ์ยิ่งหนักกว่า เอื้อผลประโยชน์ให้พวกพ้องให้ครอบครัวหนักกว่าอภิสิทธิ์ไม่เห็นวิจารณ์เขา ฮะ แล้วคุณเองต่างหากเป็นคนที่ พรรคประชาธิปัตย์ใช้พรรคประชาธิปัตย์ปูทางให้ประยุทธ์เข้ามา นี่ข้อ4นะ อ้อขอโทษต่ออีกนิดนึงถ้าเห็นว่ามีเหตุใดไม่เคยวิจารณ์และตักเตือนว่าอาจถูกรัฐประหาร <laughs> ใช่ใช่ ก็นายประยุทธ์นี่แหละครับทำไมไม่วิจารณ์นายประยุทธ์ว่าเดี๋ยวจะถูกรัฐประหารนะโกงกินกันอย่างนี้ ลูกหลานของนายประยุทธ์ลูกชายของไอ้ ปรีชาจันทร์โอชานี่ทำรัฐประหาร แล้วนาย ประยุทธ์ก็ ขายที่ดิน ให้แก่ เสียเจริญ600 ล้าน ไม่เห็นคุณอภิสิทธิ์ว่าเลย นี่ไง เหตุใดไม่เคยวิจารณ์และตักเตือนเลยว่าอาจจะถูกรัฐประหาร <laughs> เจ็บดีครับ ถ้าเห็นว่าไม่มีไม่ต้องอธิบายเอาที่สบายใจแน่ยังมีอย่างนี้อีกนะคุณณัฐวุฒิ ข้อ 5 ตลอดเวลา8 ปีนี่คือการมอง นี่คือการเมืองปฏิรูปตามที่เคยเรียกร้องหรือไม่อย่างไร อ้าวก็อภิสิทธิ์ด้วยไม่ใช่เหรอ ที่ร่วมกับนายสุเทพบอกให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะ คุณณัฐวุฒิก็เลยมาถามในข้อ 5 ว่า8 ปีนี้ไม่ใช่เหรอฮะ8 ปีนี้ไม่ใช่เหรอที่ เรียกร้องมีการปฏิรูปอะ แล้วมีปฏิรูปไหม นี่ก็คือการโกหกชัดๆของนายอภิสิทธิ์ ข้อ 6 เมื่อไหร่จะเลิกปลอมสักที <laughs> อันนี้สำคัญบอกว่าแล้วเมื่อไหร่เนี่ย นายอภิสิทธิ์จะเลิกปลอมสักที อันนี้เราเจ็บมาก ท่านจะเห็นนะครับว่า นี่คือการตอบโต้ แต่ว่าคำพูดของคุณณัฐวุฒินั้นมีคนเอาไปเสนอกันเยอะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดหาย คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายในประเทศไทยนั้นเมื่อท่านมาดูจากรายการสุนัยทีวี เสรีภาพเต็มๆพูดกันให้ตรงๆท่านไม่ได้ยินจากสื่อทั้งหลาย ที่จะพูดในประเทศไทยอย่างนี้หรอกครับ เพราะมันต้องพูดกันให้ชัดก่อนนั้นอีกสำหรับประชาชนเนาะเอาละครับเมื่อท่านตาสว่างกันแล้วก็อย่าลืมช่วย กดไลค์